จันทบุรี ลุงป้อมลงพื้นที่จันท์ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เร่งขับเคลื่อนโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองวังตะโนดและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในจังหวัดจันทบุรีให้แล้วเสร็จ พร้อมสั่งบูรณาการขับเคลื่อน 17 โครงการสำคัญในพื้นที่ลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกหวังสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือผอ.กอนช.และคณะได้ลงพื้นที่เร่งรัดติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำจังหวัดจันทบุรีพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปแผนพัฒนาแหล่งน้ำในจังหวัดจันทบุรีและพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกโดยนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับและบรรยายสรุปข้อมูลภาพรวมของจังหวัดก่อนลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำคลองวังตะโนดณอ่างเก็บน้ำคลองหางแมวตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวและพบปะประชาชนในพื้นที่ตามลำดับค่ะทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีแผนงานโครงการที่จะดำเนินการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวดังนี้ 1. การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเมืองจันทบุรีจังหวัดจึงได้มีแผนพัฒนาคลองน้ำใสเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำฝั่งตะวันตกของเมืองจันทบุรีดำเนินโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองน้ำใสโดยจังหวัดร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสาพระราชทาน 904 ร่วมกันดำเนินการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ 2. การกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำคลองน้ำใสเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยเร่งด่วนในพื้นที่ฝั่งตะวันตกอำเภอเมืองจันทบุรีช่วงระหว่างสะพานสปก.จนถึงสะพานบางกระจะ ทั้งที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นเช่นโพงพางและเกิดจากธรรมชาติเช่นตะกอนดินที่เกิดจากรากของต้นลำพูโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประชาชนของกระทรวงมหาดไทยวงเงิน 295,000 บาทดำเนินการโดยสำนักงานปภ.จังหวัดจันทบุรี 3. การขุดลอกร่องน้ำเพื่อให้ผู้ใช้ร่องน้ำได้นำเรือเข้าออกได้อย่างสะดวกและปลอดภัยตลอดเวลาปริมาณขุดลอก 30,000 ลูกบาศก์เมตรวงเงิน 1,659,000 บาท ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 5 สำนักพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำกรมเจ้าท่า ระยะกลาง 1. การปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม กำจัดสิ่งกีดขวางทางไหลของน้ำ ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว และป้องกันดินสไลด์ 2. จัดทำระบบบำบัดน้ำเสีย และการจัดการขยะมูลฝอย บริเวณชุมชนริมคลองทั้งสองฝั่งคลอง 3. ติดตั้งบ่อดักไขมัน ของชุมชน โดยทุกอปท.ที่อยู่ริมคลองน้ำใสได้ออกเทศบัญญัติ ข้อบัญญัติและได้จัดทำโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ต่อครัวเรือนบริเวณริมคลองน้ำใส รวมทั้งติดตั้งบ่อดักไขมันอย่างง่าย ระยะยาว 1. โครงการชลประทานจันทบุรี มีแผนดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีฝั่งตะวันตก โดยการก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองน้ำใส อาคารบังคับน้ำและแก้มลิงในพื้นที่ตำบลบางกระจะ เพื่อเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำวงเงิน 500 ล้านบาท 2. สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด มีแผนดำเนินการ โครงการศึกษาออกแบบการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งชุมชนคลองน้ำใส นอกจากนี้จังหวัดจันทบุรีได้เตรียมการแก้ไขปัญหาน้ำแล้ง น้ำไม่เพียงพอต่อการปลูกพืช ผลไม้หลายโครงการ อาทิ การส่งเสริมให้เกษตรกรเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่สวน การสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำฝายกั้นน้ำขนาดเล็ก ตามลำห้วย ลำคลองต่างๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่การกักเก็บน้ำ การส่งเสริมให้โครงการชลประทาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำแก้มลิงในพื้นที่ห้วย หนองคลองบึงต่างๆ รวมถึงการขุดลอกคูคลอง ขุดลอกหน้าฝาย พร้อมทั้งซ่อมแซมประตูระบายน้ำ และฝายต่างๆที่ชำรุดค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพระบบกระจายน้ำไปยังพื้นที่นอกเขตชลประทานให้มากขึ้น การติดตามและเร่งรัดโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำต่างๆ ในพื้นที่ให้สามารถรองรับความต้องการน้ำเพื่อการเกษตรให้ได้เพียงพอ เช่น อ่างเก็บน้ำคลองขุง อ่างเก็บน้ำคลองตาพาย อ่างเก็บน้ำห้วยสตอ ระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธ รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินเป็นต้น หลังจากนั้นพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือ กอนช.นำคณะลงพื้นที่ตรวจราชการเยี่ยมชมโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรี คลองภักดีรำไพ รับทราบผลสำเร็จ ประโยชน์ของโครงการและพบปะประชาชน ในพื้นที่มีชาวบ้านมารอรับมอบดอกไม้ให้กำลังใจค่ะและมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทุ่งฟ้าผ่า ร้องขอให้ช่วยแก้ไขปัญหาที่ดินทำกันในพื้นที่ทุ่งฟ้าผ่า พลเอกประวิตรได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อติดตามรับทราบสถานการณ์น้ำและแผนงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะในจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นแหล่งน้ำผลิตอาหารและเกษตรกรรมที่สำคัญของไทยโดยที่ผ่านมารัฐบาลได้ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสำคัญหลายโครงการเพื่อสร้างความมั่นคงเรื่องน้ำในพื้นที่และรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกอาทิโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองวังตะโนดซึ่งเป็นโครงการที่เกิดขึ้นอย่างบูรณาการของส่วนราชการและชุมชนต่างๆในลุ่มน้ำคลองวังตะโนด ที่ได้ร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาด้วยการสร้างอ่างเก็บน้ำจำนวนทั้ง4แห่ง ขณะนี้สร้างเสร็จไปแล้ว1แห่งคืออ่างคลองปะแกด และคาดว่าจะแล้วเสร็จ ภายในปีนี้อีก2แห่งคืออ่างเก็บน้ำ ลองพวาใหญ่และอ่างเก็บน้ำคลองหางแมว ส่วนอีก1แห่งคืออ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนดขณะนี้ผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสุขอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วอยู่ระหว่างขอใช้พื้นที่โดยได้สั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งรัดการให้ความเห็นชอบ การขอใช้พื้นที่พร้อมทั้งให้กรมชลประทานดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติในทุกๆด้านคาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างได้ภายในปี 2567 โดยมอบหมายให้สทนช.บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สามารถดำเนินการพัฒนาได้ตามแผนและให้ติดตามความก้าวหน้ารายงานต่อคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติทั้งนี้ หากการดำเนินโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองวังตะโนดแล้วเสร็จทั้งหมดจะทำให้มีปริมาณน้ำต้นทุนรวม 307.5 ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่รับประโยชน์ถึง 249,700 ไร่ และยังมีปริมาณน้ำส่วนเกินผันน้ำไปเติมให้อ่าง ประแสจังหวัดระยองซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญในการสร้างความมั่นคงเรื่องน้ำให้กับ EEC ในช่วงฤดูฝนได้อีกปีละประมาณ 70 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะเดียวกันยังเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่สำคัญสำคัญในจังหวัดจันทบุรีเช่นโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโป่งน้ำร้อนโครงการอ่างเก็บน้ำคลองตาพาย โครงการอ่างเก็บน้ำคลองเครือหวาย และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บอ่างน้ำแก่งหางแมวเป็นต้นอีก News24 สถานีประชาชน สมนึกวิสุทธิ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน